สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้หวีกสิพาพี่น้องมาชมวิวบรรยากาศฝนตกปรอยๆจ้าพี่น้องจ้า เริ่มจากวิวมุมสูงถ่ายจากบ้านหวีมาเลยจ้าพี่น้อง ชมรถโคโบต้ากำลังเฮ็ดงาน อยู่บนเกาะสเมอร์เกนจ้าพี่น้องเกาะตรงข้ามจากบ้านหวีเองจ้า แล้วก็พาชมวิวสวยๆวิวทะเลสาบเนาะจ้า จากนั้นหวีก็พาพี่น้อง นั่งรถ ไปทำงานจ้าพี่น้องจ้า ชมวิว ระหว่างการเดินทางไปทำงานเนาะจ้า พอมาฮอดตรงนี้แล้วกะติดไฟแดงคือเก่านั่นล่ะจ้าพี่น้องจ้า ระหว่างที่ติดไฟแดงกะชมวิว บรรยากาศฝนตกปรอยๆ เพลินๆไปนำกันจ้า เดี๋ยวหวีสิให้ฟังเพลงผ่อนคลายเด้อจ้าพี่น้องจ้า อย่าฟ้าวไปไสชมวิวแล้วก็ฟังเพลงนำกันก่อนจ้า ส่วนตรงนี้เฮาก็ลงสะพานมาแล้วเนาะจ้าเนาะ กำลังเดินทางไปที่ทำงานจ้าพี่น้องจ้า พอมาถึงที่ทำงานแล้วก็ลงรถจ้า ตรงนี้ก็เป็นที่ทำงานจ้าพี่น้องจ้า โรงแรมที่หวีเฮ็ดงานอยู่จ้าพี่น้อง กะสิพาพี่น้องย่างอ้อมไปเข้าทางหลังสำหรับพนักงานจ้าพี่น้องจ้า ชมวิวรอบๆ บรรยากาศอึมครึมจ้าพี่น้อง เบิ่งแล้วกะสบายตาสบายใจ ผ่อนคลายดีคือกันจ้าพี่น้อง บรรยากาศฝนตกปรอยๆ ตรงนี้ก็เป็นถึงที่ทำงาน กำลังจะย่างเข้าไปแล้วจ้า ว่าจะถ่ายข้างใน พอดีมีช่างเพิ่นซ่อมแซมอยู่ตรงนี้จ้าพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ถ่าย เดี๋ยวค่อยกลับมาพบกันจ้า ตอนนี้หวีก็เลิกงานแล้วจ้าพี่น้อง พอดีมื้อนี้มีนัดฉีดวัคซีนจ้าพี่น้องจ้า ตรงนี้บ่ไกลจากที่ทำงานจ้า ย่างลงมานิดเดียวก็ถึงแล้ว พอดีเลิกงานบ่าย 3 แล้วก็มีนัดฉีดวัคซีนบ่าย 3 ครึ่งจ้าพี่น้อง วัคซีนนี่หวีก็สิฉีดข้างตรงไหล่หัวไหล่จ้าพี่น้อง สองข้าง ข้างซ้ายหวีก็สิฉีดวัคซีนป้องกันโควิด อีกส่วนหนึ่งข้างขวาหวีก็จะฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสจ้า อย่างเช่นไวรัสไข้หวัดใหญ่เนาะจ้าเนาะ ที่เป็นอันตรายได้ถึงแก่ชีวิตถ้าเฮาบ่ป้องกันไว้ก่อน กันไว้ดีกว่าแก้เนาะจ้าพี่น้องจ้า ตอนนี้หวีก็ย่างอ้อมหาทางเข้าอยู่จ้า <laughs> แต่ก่อนนี่จะมีรถพยาบาลจ้ามาจอดตามจุดต่างๆ ที่เพิ่นแจ้งไว้ เฮาก็สามารถไปฉีดวัคซีน ไปใช้บริการได้ ตรงนี้ก็สิเป็นโบสถ์สวยๆ จ้า โบสถ์นี้เพิ่นก็สิมาจัดงานแต่งงาน หรือบ่กะจัดงานที่คนที่ได้เสียชีวิตไปแล้วจ้าพี่น้อง ตรงนี้ก็บ่แม่นทางเข้า เดี๋ยวย่างไปอีกจักหน่อย เห็นป้ายสีขาวๆ ที่เพิ่นติดไว้แล้วจ้า ใบไม้ก็เปลี่ยนสีหน่อยๆ มีแต่จะร่วงแล้วจ้าตอนนี้ <laughs> ใกล้จะร่วงแล้ว ส่วนหลังสีเขียวๆ นี่ก็เป็นโรงแรมเจ้าของเดียวกันที่หวีทำงานคือกันจ้าพี่น้อง แต่ว่าเป็นโรงแรมแรก หลังแรกที่เพิ่นเฮ็ด เจอทางเข้าแล้วจ้าพี่น้อง เดี๋ยวหวีเข้าไปฉีดวัคซีนแป๊บหนึ่งเด้อจ้าพี่น้องจ้า ฉีดวัคซีนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดินทางกลับบ้านจ้าพี่น้อง มื้อนี้การเดินทางไปกลับก็เป็นมื้อแรก สำหรับคลิปนี้หวีก็จะพาพี่น้องชมในสองมื้อเด้อจ้า เพราะว่าบรรยากาศฝนตกคือกัน ฝนตกทุกมื้อจ้าพี่น้อง จริงๆ แล้วบรรยากาศอึมครึม ฝนตกปรอยๆ บรรยากาศที่กำลังเปลี่ยนแปลงเนาะจ้าเนาะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วง สิเข้าหน้าหนาวแล้วจ้าพี่น้อง จั่งใดก็ดูแลสุขภาพกันเด้อจ้า อากาศเปลี่ยนแปลง รักษาสุขภาพให้แข็งแรงจ้าพี่น้องจ้า หนาวแล้วก็ใส่เสื้อผ้าหนาๆ เฮ็ดให้ร่างกายอุ่นๆ ดื่มน้ำอุ่นจ้าพี่น้อง มุมนี้ก็ใกล้จะฮอดบ้านแล้วจ้า พอมาถึงทางโค้งนี่ <laughs> ถึงบ้านแล้วจ้าพี่น้อง ได้ชมวิวสองข้างทาง ใบไม้เปลี่ยนสีกะมีให้ชมอยู่หน่อยหนึ่งเนาะจ้าเนาะ <laughs> เพราะตรงนี้มันร่วงหมดแล้วจ้า ตรงบ้านหวี ฮอดทางเลี้ยวเข้าบ้านแล้วจ้าพี่น้อง ทีนี้เฮาก็มาชมวิวของมื้อที่สองจ้าพี่น้องจ้า เดินทางไปทำงานคือเก่านั่นแหละจ้าพี่น้อง ช่วงนี้งานหวีกะหลายอยู่จ้าพี่น้องจ้า ก็ได้เฮ็ดอยู่อาทิตย์ละห้ามื้อหกมื้อจ้าพี่น้องจ้า เกินคาด สรุปแล้วหวีกะผ่านหน้าร้อนมาแล้วจ้า คิดว่าจะบ่มีงาน แต่ว่ากะโชคดีที่หัวหน้าเพิ่นเอ็นดูเนาะจ้า หัวหน้าเพิ่นกะสงสาร ส่งงานให้เฮ็ดสำหรับคนที่ขาด คนที่ป่วย แล้วกะเป็นคนเสริม คือหวีเฮ็ดงานตรงนี้เป็นงานชั่วโมงจ้าพี่น้องจ้า บ่ได้เป็นงานประจำ เพราะว่าคนประจำเพิ่นมีอยู่แล้วจ้า ก็เลยบ่ทันได้เข้าเฮ็ดงานประจำ ก็บ่แน่ในอนาคต อาจจะได้เป็นคนประจำก็ได้ เพราะว่าหวีเพิ่งเข้างานนี้ตอนช่วงหน้าร้อน เริ่มฝึกงานเดือนเมษายนอาทิตย์เดียว แล้วก็มาเริ่มเดือนพฤษภาเนาะจ้ะเนาะ กะเดือนนี้เป็นเดือนที่ 6 แล้วจ้าพี่น้องจ้า ที่เฮ็ดงานอยู่นี่ งานกะหลายกะหนักพอสมควร แต่ว่ากะผ่านพ้นมาแล้ว ผ่านได้จ้าพี่น้อง กะจะเฮ็ดต่อไปเท่ากับที่เพิ่นส่งงานให้เฮ็ดจ้า เพราะว่าหวีก็บ่ค่อยสบายปานใด ร่างกายก็บ่ค่อยแข็งแรง ก็เลยบ่อยากหางานเพิ่ม เฮ็ดงานมื้อละ 4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงนี่ก็เมื่อยแอแล เพราะว่างานมันก็หนักเอาการอยู่เนาะจ้าพี่น้อง แต่ว่าก็สู้และอดทนจ้าพี่น้อง ได้กำลังใจจากพี่น้องหลายหลาย จั่งใดหวีก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามนำคือกันจ้า เดี๋ยวชมบรรยากาศสองข้างทางบนสะพาน เบิ่งช่างเพิ่นเฮ็ดงาน คนเฮ็ดงานอยู่ข้างนอกนี่ก็สู้ลมสู้ฝนคักจ้าพี่น้อง อยู่เมืองนอก โดยเฉพาะอยู่บนสะพานนี่ลมมันแฮงจ้าพี่น้อง แล้วก็หนาว บ่ว่าจะงานใดก็สู้คือกัน หวีก็ยังโชคดี หรือว่าคนที่เฮ็ดงานภายในบ่ถืกฝนตก บ่ถืกลมนี่ก็ถือว่าโชคดีแล้วที่ได้งานแบบนี้ คนที่เพิ่นอยู่ข้างนอกเพิ่นก็สู้คักกว่าเฮาจ้าพี่น้อง สะพานก็บ่ทันได้เสร็จดอกจ้า ถ้าเบิ่งว่าสะพานสิเสร็จตามเป้าหมายบ่จ้า เพราะว่าเพิ่นจั่งใดเพิ่นก็สิเฮ็ดให้เสร็จก่อนปีใหม่ เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะจ้าเนาะ ก็มาลุ้นไปนำกัน หวีสิคอยถ่ายอัปเดตเป็นบางครั้งบางช่วงจ้าพี่น้อง ช่วงใดที่บ่มีคลิปลงก็บนสะพานนี่ล่ะจ้า <laughs> ตอนนี้ก็ขากลับจ้าพี่น้องจ้า ขากลับบ้านก็มาติดไฟแดงคือเก่า <laughs> เล่าเรื่องถึงการทำงานก็หนักเอาการ งานที่เฮ็ดอยู่ แต่ว่างานใดก็หนักคือกันนั่นล่ะจ้า หนักน้อยหนักหลาย ก็สู้และอดทน เพื่อนใดที่กำลังท้ออยู่ กำลังเฮ็ดงานหนักอยู่ ก็เป็นกำลังใจให้เด้อจ้าพี่น้อง ตอนนี้หวีก็ขึ้นมาบนสะพานเดินทางกลับบ้านจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ใกล้สิจบลงแล้ว หวีก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ที่มาชมบรรยากาศฝนตกปรอยๆ ชมบรรยากาศ ชมวิวสองข้างทางอยู่บนสะพาน ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการติดตาม จั่งใดก็ขอให้ทุกคนมีความสุขหลายๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมหวังสมปรารถนาทุกประการเด้อจ้าพี่น้อง สำหรับเพื่อนที่เข้ามาใหม่ FC ใหม่ ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้หวีแหน่เด้อจ้า เพื่อนเก่าเฮาก็เป็นกำลังใจให้กันคือเก่านั่นแหละจ้าพี่น้องจ้า กำลังใจสำคัญเนาะจ้าเนาะ ก็ให้มีความสุขในการรับชม มีความสุขในการทำคลิป มีความสุขในสำหรับทุกๆมื้อ ทุกๆวัน มีความสุขกับที่การทำอยู่เด้อจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ได้จบลงแล้ว กลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า บ๊ายบาย